มีตำนานเล่ากันว่า เมื่อครั้งสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีมีชีวิตอยู่นั้น ท่านได้นำบาตรน้ำมนต์ไว้ที่หน้าพระเป็นประจำ ดังนั้นพลังอำนาจจิตในขณะที่ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จแผ่พลังจิต จากการทำสมาธิหรือการสวดมนต์ไหว้พระเป็นประจำ หรือแม้ในการปลุกเสกพระสมเด็จจึงแผ่ไปถึงน้ำมนต์ในบาตรนั้นด้วย ผู้คนในยุคนั้นเจ็บไข้ได้ป่วยหรือต้องการขอความเป็นสิริมงคลประการใด ก็ได้อาศัยน้ำมนต์ดังกล่าวเป็นที่พึ่งมาตลอด จึงอาจกล่าวได้ว่าต้นเชื้อน้ำมนต์นี้ได้รับการปลุกเสกและได้รับการแผ่พลังอำนาจจิต และได้ประสิทธิ์ประสาทแก่ผู้บรรดาผู้เลื่อมใสศรัทธาต่อเนื่องมาเป็นเวลาช้านาน จึงถือว่าเป็นของศักดิ์สิทธิ์อย่างหนึ่งประจำวัดระฆังโฆสิตาราม ที่ตกทอดต่อเนื่องกันมาครั้งกระโน้น บาตรน้ำมนต์บาตรเดียว แต่ไม่รู้จักหมดสิ้น ก็เพราะว่าเมื่อน้ำมนต์ในบาตรนั้นพร่องลงแล้ว ก็จะมีการเติมน้ำใหม่ลงไปแล้วกลายเป็นน้ำมนต์ดังเดิม สืบทอดกันต่อกันมาจนถึงทุกวันนี้ ครั้นเจ้าพระคุณสิ้นบุญแล้ว ก็มีการเปลี่ยนบาตรน้ำมนต์มาเป็นโอ่งน้ำมนต์ เพราะมีผู้คนเลื่อมใสศรัทธา และมาขอรับน้ำมนต์กันไม่ขาดสาย ตลอดระยะเวลายาวนานที่ผ่านมา มีเรื่องเล่าขานเกี่ยวกับปาฏิหาริย์และความศักดิ์สิทธิ์ของน้ำมนต์สมเด็จมากมายที่สุดจะพรรณนา ตัวอย่างเช่น สมัยหนึ่งบังเกิดอหิวาตกโรค ผู้คนล้มตายเป็นเบือ ถึงขนาดเผาไม่ทันต้องเอาศพไปทิ้งร้างไว้ตามวัด แต่สำหรับชาวบ้านข้างวัดระฆัง ส่วนใหญ่กลับรอดปลอดภัยก็เพราะได้อาศัยน้ำมนต์สมเด็จแทนวัคซีนป้องกันอหิวา หรือรักษาโรคอหิวาโดยตรง หลายเรื่องเป็นเรื่องเกี่ยวกับชาวบ้านถูกมนต์ดำคุณไสยจนประสบเหตุเพศภัยไม่อาจแก้ไขได้ด้วยกำลังตน ก็ได้อาศัยความศักดิ์สิทธิ์ของน้ำมนต์สมเด็จนี้ช่วยคลี่คลาย หลายเรื่องเป็นเรื่องความป่วยไข้หรือโรคภัยสารพัด โรคภัยนั้นได้ถูกขจัดให้หายไปก็ด้วยน้ำมนต์เจ้าพระคุณสมเด็จนี้เอง ยิ่งไม่ต้องกล่าวถึงการมาขอน้ำมนต์หรือการรดน้ำมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลในงานขึ้นบ้านใหม่ในงานมงคลสมรสเป็นประจำจนกระทั่งทุกวันนี้ และนี่ก็คือเรื่องราวความศักดิ์สิทธิ์ของน้ำมนต์สมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีครับ ซึ่งเป็นความเชื่อความศรัทธาของใครหลายๆคนอีกด้วยครับ ผมหวังว่าเรื่องราวที่ผมได้นำเสนอไปในครั้งนี้ จะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านที่ได้รับชมและรับฟังกันครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เผื่อมีเรื่องราวดีๆที่จะมานำเสนอในคลิปต่อๆไปของทางรายการอาร์มอัศจรรย์พรรณเรื่อง สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ สาธุ สาธุ สาธุ